เดียวไหมครับ ช่วงเป็นข่าววันนี้นะฮะผมจะมาสัมภาษณ์นะครับ สาวที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นสาวหวาน แต่ทุกวันนี้เนี่ยเธอเป็นสาวเซ็กซี่ และก็เป็นพี่สาวที่น่ารักนะครับของพวกเราชาว โอ ไอ ซี ไม่น่าเชื่อว่าเลี้ยวขาเธอเลี้ยวเหลือเกิน
อย่าคุยแล้วอย่าคุยแล้ว
สวัสดีครับพี่โบลิ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คือแบบคือตอนเปิดมาในใจผมคิดว่าอะไรรู้ป่ะกูว่าแล้วมันต้องพูดคำนี้อย่างนี้นะ
สวัสดีครับพี่
ดีดีดีสวัสดีค่ะ
งานเยอะไหมฮะช่วงนี้
ก็ช่วงนี้โปรโมทเยอะค่ะ
ครับวันนี้วันนี้ก่อนมา โอ ไอ ซี ไปโปรโมทที่ไหนมาฮะ
เอ่อที่รายการตรงเออลืมไปละ
ไอ้หนึ่งรายการแล้วกัน
หนึ่งรายการ
โปรโมทมา
ทุกหนึ่งรายการแล้วพี่โบลิ่งเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนลุคเลยเปลี่ยนลุคเลย
เดี๋ยววันนี้ช่วงเป็นข่าวของเรานะฮะผมจะให้พี่โบลิ่งเนี่ยมาแก้ข่าวเดี๋ยวเริ่มต้นที่ประเด็นแรกแล้วกันนะฮะประเด็นนะครับเขาบอกว่านะฮะ ชื่ออัลบั้มนี้เนี่ยชื่อว่า Strike
Strike เลย
Strike แต่ว่าที่มานะฮะของชื่ออัลบั้มเนี่ยเพราะว่าพี่โบลิ่งเนี่ยคลั่งไคล้ในการโยนโบลิ่งมากก็เลยตั้งชื่อนี้จริงไหมครับ
จริงไหมล้างท่อตลอด
ล้างท่อตลอดพี่ที่ชอบล้างท่อผมมีเพื่อนชื่อปอมแปม
ชื่อ
ล้างตู้เย็นตลอด
ตลอด
ปอมแปมล้างตู้เย็น
ว่าเราเกี่ยว จริงๆ
เป็นยังไงเป็นยังไงฮะ
ก็ Strike ก็มาจากจริง ๆ ลิงก์มาจากชื่อโบลิ่งแหละแต่มันเป็นเรื่องของการทำงานในวงการเพลงมากกว่าเพราะว่าที่ผ่านมามันจะปล่อยเป็นทีละซิงเกิลซิงเกิลไป
ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยออกมา
ไปแจมกับชาวบ้านเขาไปเรื่อย
คนลืมช้าดังมาก
ใช่อะไรเงี้ยก็คือเหมือนการแบบเก็บ spare ไปเรื่อยเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยเพราะวันนี้เป็นอัลบั้มเต็มทั้งหมดของตัวเองเลยก็เลยแบบเป็น Strike
อ๋อก็เหมือนการเล่นโบลิ่งเมื่อก่อนก็ล้มไปทีละ pin ทีละ pin สอง pin
ใช่
แต่อันนี้ปุ้มทีเดียว
เดียว strike เลย
ทีเดียวล้มหมด
ล้มหมดเปล่าทีเดียวล้างท่อไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
นะครับแล้วก็ถามเกี่ยวกับแนวเพลงในอัลบั้ม Strike เป็นแนวไหนครับพี่
ก็เป็นแนวถ้าอย่างไม่ยอมที่ได้ยินมันจะเปิดมันจะเป็นป๊อปที่มันมีอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
เออ electronic pop อะไรอย่างเงี้ยส่วนเพลงอื่นๆก็มีเพลงช้าที่หลายคนแบบรอฟังก็มีเหมือนกันแต่ว่าทุกๆเพลงเนี่ยโบพยายามจะใส่แบบ sound อะไรใหม่ๆเข้าไปอะค่ะที่มันไม่ซ้ำจากแบบจากเดิมอะ
อ๋อแสดงว่าพี่มีส่วนร่วมในการใส่ sound ด้วย
โอ้โหไปแจกกับเขาทุกขั้นตอนเลยแหละแบบว่า
ตลอดเลย
ก็คือทำงานร่วมกับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเป็นยังไงบ้างฮะทำงานกับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ฮะ
ก็ดีค่ะเพราะว่าโบก็ทำงานกับพี่หนึ่งมาเยอะมากอยู่แล้วแล้วก็คือแบบคุยกันแบบรู้เรื่องอยู่แล้วพี่หนึ่งก็จะรู้อยู่แล้วว่าโบลิ่งอ่ะ feel ไหนพอถึงอัลบั้มนี้โบก็แบบพยายามจะเอาเรื่องราวต่างๆมาเสนอพี่หนึ่งว่าเฮ้ยพี่หนึ่งเพลงนี้พูดอย่างนี้ไหมเพลงนี้แบบพูดเรื่องนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยจะเป็นแบบคอนเซ็ปต์
ก็คือทำงานกันเหมือนรู้กันแล้วว่าต้องการอะไรยังไง
แล้วก็คอนเซ็ปต์ส่วนใหญ่ในอัลบั้มนี้ก็มาจากตัวโบเอง
ครับเอาเหรอแล้วคือจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยมีโอกาสสัมภาษณ์พี่โบแต่ไม่รู้พี่จำผมได้ไหมซัมวานาคันตุกะสามปีแล้วเมื่อก่อนพี่ชวนพี่ไปกินข้าวกับพี่พิต้า ตรงทองหล่อ
เออค่ะ
นานแล้วแต่ผมจำได้ว่าพี่เนี่ยเป็นสาวหวานหวาน
เออ
สาวขี้เขินไม่ใช่เหรอ
ก็คือในความเป็นจริงเลยนะ ตัวโบเองอะโบไม่ใช่คนหวานเลย
อ่า
เลยตั้งนิดเดียว
ด้วยด้วยด้วยแนวเพลงก่อนหน้านี้ป่ะครับ
ด้วยแนวเพลงก่อนหน้านี้คนอาจจะทำให้คนคิดว่าเออโบลิ่งแบบช้าๆ
เออ
เออดูเรียบร้อยดูเรียบร้อย
ซึ้งๆ ร้องเพลงแบบร้องไห้อะไรเงี้ย
ครับ
คือพอมันเป็นเพลงช้าๆเพลงละครเพลงอะไรอย่างนั้นอ่ะจะให้โบแบบมาแต่งตัวแซ่บแบบไม่ไม่ยอมอย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้ากันไง
เออ ดูถุงน่องแกสิครับ ผม
เขาเรียกเลกกิ้งครับ
เออ
เขาเรียกเลกกิ้ง
ผม
เรียกเลกกิ้ง
ผมสัมภาษณ์แล้วผมรู้สึกอะไรไหมอึดอัดไม่กล้ามองเลี้ยวขา ผมไม่กล้ามองเลี้ยวขา ผมว่าอยากจะมองแต่กลัวว่าหาว่าลามกผมก็เลยไม่กล้ามองพี่โบลิ่ง
ถ้าเป็นผมผมก็คิดว่าลามกนะครับผมอ่ะก็พูดถึงงานเพลงนิดนึงทรงผม
เออ เออ
ทรงผมนั่นนอกจากจะเปลี่ยนลุคจากแบบว่าเออก่อนหน้านี้เนี่ยหลาย ๆ คนมองเป็นสาวหวานแล้วตอนนี้เป็นสาวเปรี้ยวแล้วเนี่ยทรงผมออกแบบเองด้วย
ทรงผม
ยังไงฮะยังไง
เอิมไม่ถึงกับออกแบบเองแต่ว่าเลือกเอง
ฮะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าคุยกับพี่ที่เป็นสไตลิสต์แล้วก็แบบว่าเออตอนแรกคุยเรื่องเสื้อผ้าอยู่แหละเรื่องนู้นอย่างนี้อย่างนี้
อ่าครับ อืม
ไปเห็นนางแบบคนนึง
ครับ
เป็นคนอังกฤษ
อ่า
เขาตัดทรงนี้แล้วโบเห็นแล้วแบบเฮ้ยโบ
เปรี้ยว
ใช่เลย
มันต้องทรงนี้ว่ะ
ครับ
โบอยากได้อะ
ก็เลยทำ
เออพี่โบเอาทรงนี้นะ
ไถข้างไถข้าง
ใช่ไถข้าง
แล้วไถข้างนี่พี่ไถเองหรือว่าไปจ้างช่างฮะ
เออ
เอาไถเองก็ก็หนังหัวคุณได้หลุดไปดิ
อ๋อเหรอ
เขาก็ต้องไปมีช่างตัดให้
อ๋อ แล้วทำมาเป็นไงพี่ชอบชอบไหม
ชอบชอบมากชอบมากจริง ๆ ตัดวันที่เอ่อถ่ายปกเลย
ครับ
แล้วแบบพี่เขาก็โบลิ่งตัดแล้วนะโบแบบตัดไปแล้วแบบ
ลุ้นแม่ลุ้นแม่
เออกรี๊ดนะกรี๊ด
เพราะถ้าเกิดทำแล้วไม่ชอบเนี่ยกว่ามันจะยาว
ซวยเลย
คือคือกลัวว่ามันจะไม่เข้ากับหน้ามากกว่าคือแบบว่า
เออ
แล้วมันสั้นขนาดเนี้ยไม่มีทางแก้แล้วไง
อ่าใช่
คือต้องรอยาวเท่านั้น
ก็คือ
คือตอนนี้คือคือมีอย่างเดียวถ้าอยากเปลี่ยนทรงเนี่ยโกนหัว
เออนะครับแต่ว่าต่อไปเนี่ยอาจจะชอบจัดแล้วก็โกนอีกข้างก็ได้
แต่ว่าก็เปรี้ยว
ฮะ
ก็เปรี้ยวเลยแล้วก็เวลามาใส่ใส่ชุดแล้วก็มันเต้นมันมันเข้า
ครับเออนะฮะอันนั้นคือเอ่อเรื่องอัลบั้มเราอัปเดตกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับมาถึงพาดหัวข่าวที่สองนะเขาบอกว่าโบลิ่งทุ่มเงินล้านนะฮะเข้าคอร์สเรียนเต้นเพื่อถ่ายทำ เอ็ม วี ไม่ยอมครับ
พี่จ่ายเป็นล้านเลย
จ่ายเป็นล้านเลยเหรอครับพี่
รายการนี้เวอร์
เวอร์นะ
รายการเวอร์แบบแต่ก็แต่ว่าเราก็ได้เงินเดือนแล้วก็ต้องพูดไงเขาเขียนมาอย่างเงี้ย
ถ้าเราไม่พูดเราก็ไม่ได้เงินเดือนนะครับพี่
ใช่ใช่โบไปเรียนเต้นแต่ว่ามันไม่ถึงล้านเอาตังค์ที่ไหนมาจ่าย
เออแต่บ้านพี่โบลิ่งรวย บ้านพี่โบลิ่งรวย
คุณรู้ได้ไง คุณรู้ได้ไง
ผมเคยเจอแม่เขา
เจอที่ไหนเจอที่ไหน
เดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยวต้องไล่ออก
ยังไงฮะยังไงเพลงนี้
ก็ไปเรียนเต้นมาค่ะ เพิ่มก่อนจะถ่าย เอ็ม วี อะไรเงี้ยจริงๆชอบเต้นอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เคยไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราวพี่พี่ทำเบลล่าก็อาจจะเต้นก็แบบขอเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงเลยส่งไปเรียน
ครับ ครับปกติเป็นคนชอบเต้นป่ะครับ
ชอบค่ะชอบมาก
ชอบอยู่แล้วด้วย
เขาบอกว่าพี่ก็เป็นสาวปาร์ตี้คนหนึ่งเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ไหม
ก็เรียกว่าอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับตอบอือขนาดนี้
step ที่ได้มาเนี่ยจากการเรียนได้มานิดนึงแต่จากฟังกี้เนี่ยได้มา
เหมือนน้องผมเลยน้องผม เหมือนน้องผมเลยน้องไมค์น้องไมค์ได้ step การเรียนเต้นจากฟังกี้ตลอด
ครับผม สรุปแก้ข่าวเลยว่าไม่ได้ทุ่มเงินล้าน
อ่าค่ะ
แต่ไปเรียนมาจริง
อืม
ใช่
ๆ แล้วก็เอามาเต้นในเพลงไม่ยอม
เออนะครับผมแล้วก็ถามอีกนิดนึงแล้วกันนะครับปกติเนี่ยเห็นจะร้องแต่เพลงช้า
ค่ะ
ทำไมเพลงนี้ถึง ถึงเปลี่ยนแนวมาเป็นแบบว่าเพลงเร็วบ้างครับ
ก็คือเอ่อพอมันเป็นอัลบั้มของตัวเองแล้วเนี่ยค่ะโบก็อยากจะแบบนำเสนออะไรใหม่ๆ แบบแบบแล้วก็เป็นอะไรที่มันเป็นตัวเองมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาอย่างที่บอกมันอยู่ในอัลบั้มของคนอื่นมันมีคอนเซปต์อยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วเพลงละครหรืออะไรเงี้ยโบทำอะไรแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
เออไม่ได้
อือฮึ
ก็คือบอกความเป็นตัวตนของตัวเองให้ชัดเจนขึ้น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือผมก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันว่าพี่โบลิ่งเนี่ยเป็นสาวเปรี้ยว
ครับ
ถ้าคิดมาตั้งนานแล้วว่าเป็นสาวหวานๆนะครับอ่ะมาถึงพาดหัวข่าวนะครับ ข้อต่อไปนะครับ แก้ข่าวนะเขาบอกว่าโบลิ่งจ้างซุปตาร์ฮอลลีวูดนะครับ ร่วมแจมมิวสิกวิดีโอไม่ยอม
เออ
พี่ไปจ้างใครครับพี่โบลิ่ง
ไม่ใช่เลย อันเนี้ยไม่ใช่เลยมั่วมาก จริง ๆ ไปเอาเด็กขายพวงมาลัยแถวบ้าน
ใครครับใครเด็กพวงมาลัยเด็กขายพวงมาลัยนี่คือใครฮะ
เด็กเด็กขายพวงมาลัยแถวบ้านหล่อมากนะ
หล่อมากเลยชื่ออะไรฮะ
ผลิตโชค
ผลิตโชคคุณคุณ
คุณคุณนะ เหมือนที่เขาแบบว่าออกซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่ชื่อเพลงว่าไม่มีใครรู้เลยครับ
ว่าเป็นเพลงเก่าเขา
เพลงเก่าเขา
เพลงเพลงเก่าเขาไปพาพี่เป๊กผลิตโชคมาแจม
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นไปเป็นมายังไงครับพี่ถึงได้พี่เป๊กมา
ก็จริง ๆ สนิทกันอยู่แล้วค่ะเนี่ยอยู่ฮัมเบล่าด้วยกันด้วย
ครับ
แล้วก็เจอกันบ่อยค่ะ แล้วก็เจอเนี่ยไอฉากที่แบบไปเต้น
ครับ
อยู่ในปาร์ตี้อะไรเงี้ย
อ่า
เราซ้อมกันมาเป็นปี
ครับ
ซ้อมกันมา สองสาม ปีแล้ว
ซ้อมสามปีเลยเหรอเพื่อพี่ซ้อม
สองนาทีว่ะ
เพื่อฉากนี้เลยเหรอ
ใช่นัดกันซ้อมตลอดฟังกี้หรือว่า
ก็ไปซ้อมเต้น
ซ้อมซ้อมที่ฟังกี้มีอะไรเออ
แล้วนี่คือ
แล้วพอถึงจะถ่าย เอ็ม วี เนี้ยเป๊กเขาก็รู้ว่าเออเป็นเพลงเร็ว
ครับ ครับ
มีเต้นด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยพี่โบลิ่งขอแจมได้ป่ะอะไร
อืม อ๋อพี่เป๊กมาขอแจม
ใช่
แต่ว่าพี่เป๊กเขาเต้นเก่งอยู่แล้วนะเขาทั้งร้องทั้งเต้นนะ
เต้นเก่ง
ใช่
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทด้วย
ครับ
วันนี้นะครับเราก็เลยชวนนะฮะเด็กขายพวงมาลัยแถวบ้านพี่โบลิ่งนะครับที่มีนามว่า
ชื่อ ผลิตโชค
ผลิตโชคเนี่ยอยู่ในสายด้วย
ครับ
พี่เป๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เป๊กครับ
ไม่เป็นไร เก็บความรักที่มันเนี่ยเป็นไงครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับพี่เป๊กครับเมื่อกี้พี่บ่นอะไรครับ
ผมนึกว่าผมนึกว่าพี่เมาอยู่นะครับ
เอาเมาอยู่ตอนนี้เริ่มและเริ่มกินแล้ว
พี่เป๊กพี่เป๊กตอนนี้ทำอะไรอยู่ไหนครับพี่
อ๋ออยู่สี่แยกฮะขายพวงมาลัย
ใช่ไหมรายการเราเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมศิลปินเลย
นะฮะตอนตอนนี้อยู่ที่ไหนครับพี่เป๊กครับทำงานอยู่หรือเปล่าฮะ
ตอนนี้เออตอนนี้กำลังจะมาถ่ายหนังสือครับนิตยสารครับ
อ่าแล้ว
ใช่ครับ
พี่เป๊กครับเธอทำไมเออทำไงมาไงครับ
ครับ
ถึงได้มาร่วมแจมพี่โบลิ่งได้ครับเพลงนี้ครับ
ทำไมยังไงเหรอฮะก็ด้วยความที่
ครับ
ด้วยความที่อ่าจริงๆไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ก็แบบว่าสนิทกันนะครับพอดีแบบว่าได้ได้เจอกับพี่โบลิ่งบ่อยนะครับ แล้วก็ดูเป็นคนที่หลุดหลุดๆเหมือนกันอะไรเงี้ย
หลุดหลุดเออหลุดหลุด
ครับ
แล้วก็แบบเข้ากันได้ดีผลิตก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะร่วมงานกับพี่โบลิ่งอะไรเงี้ยครับ
ครับผมแล้วพอมาร่วมงานแล้วเพลงนี้เป็นไงบ้างครับพี่
เพลงเพลงไหนฮะ
เพลงนี้ครับไม่ยอมครับไม่ยอมครับ
ไม่ยอมฮะ
ไม่ยอมเป็นเพลงที่เอ่อเป็กชอบมากเลยนะครับชอบมากอีกเพลงหนึ่งเลยคือมันจริงๆมันเป็นตัวตนของพี่โบลิ่งจริงๆนะครับเป็กว่า
ครับ ครับ
คือแบบ
อืม
เหมือนเขาแต่งมาเพื่อพี่โบจริงๆอารมณ์เวียงๆอะไรเงี้ย
สรุปว่าจริงๆคือพี่โบเป็นคนขี้เหวี่ยงแหละครับพี่เป๊กครับ
เอาไม่พูดพูดเล่นครับพี่โบเป็นคนเรียบร้อยครับ
โอ้โห
อ่ะแล้วแล้วตอนถ่ายตอนถ่ายมิวสิกวิดีโอครับพี่เป็นไงมั่งพี่โบมีเต้นพงเต้นผิดมีรั่วมีอะไรไหมฮะ
เออ มีมีอะไรจะเมาส์เออมีอะไรจะเมาส์พี่โบลิ่งบ้างไหมฮะพี่เป๊ก
อ๋อ ไม่มีนะครับเพราะว่าพี่โบลิ่งเป็นคนที่ไม่มีอะไรเมาส์เลยจริงๆเป็นคนที่อย่างนี้เลย นะเนี่ยเออแต่มีเรื่องหนึ่งคือจริงๆแล้วที่บ้านพี่โบลิ่งอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะ ยังเห็นว่าลูกสาวเป็นแบบว่ากุลสตรีเป็นภาพลักษณ์ไว้น่ารักเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ครับผม
คุณแม่ก็เลยซื้อตุ๊กตาบาร์บี้ให้เล่น
อ่า
ตอนนี้ครับ
พี่โบลิ่งเกิดเกิดอารมณ์ชอบมากว้าวตุ๊กตาบาร์บี้เอาเข้าห้องกลับไปโกนหัว
จับบาร์บี้ไปโกนหัวเหรอ
โกนหัวตุ๊กตาบาร์บี้
จริงป่ะพี่
จริงเหรอพี่โบ
บ้า
ก็เลยเป็นที่มาของอัลบั้มนี้
ไม่กอหรอกแต่ว่าทำ
จริงป่ะ โกนข้างเดียวไงโกนข้างเดียว
จริงเหรอพี่โบ
บ้าไม่ขนาดนั้นแค่ทำหัวบาร์บี้หลุด
ทำ
หนักกว่าโกนอีกพี่
ทำทำ ทำทำไม
โหยหนักกว่าโกนหัวอีกอะ
เอ้าแล้วทำไมทำไมถึงหลุดนะครับพี่โบ
ไม่รู้เล่นแรงไปหน่อยมั้ง
เล่นแรงมาหน่อยเหรอเอาพี่เป๊กพี่เป๊ก แล้ววันนี้เนี่ยนอกจากมาเมาส์พี่โบลิ่งนะครับแล้วก็มา
ครับผม
featuring กับพี่โบลิ่งเนี่ยตอนนี้พี่ก็ปล่อยซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมชื่อเพลงว่าอะไรนะครับพี่
อ่าเพลงของเป๊กเหรอ
ครับ
ชื่อเพลงอ่าอะไรนะ
เอาลืม
ถูกคนแล้ว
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 อะไรนะ
ถูกคนแล้ว
ถูกคนแล้ว
ถูกคนแล้วครับ
ถูกคนแล้ว อันนี้เพลงพี่จริงๆหรือเปล่าครับเนี่ย
เพลงจริงๆเพลงจริง
แต่พี่จำชื่อเพลงไม่ได้เลยนะครับโอ้โห
อ่าพี่เป๊ก
ๆเพลงจริงๆครับ
แล้วแล้วตอนนี้ปล่อยมาสักพักแล้วมีต้องมีเต้นกันด้วย
เออ
feedback เพลงพี่เป็นไงบ้างครับพี่เป๊กครับ
feedback โอ้โห ก็ถือว่ากำลังแบบว่า กำลังแบบว่าดีเลยนะครับแต่ว่า กำลังแบบว่าอยากจะขึ้นอันดับสูงให้เท่ากับเพลงไม่ยอมของพี่โบลิ่งบ้างอ่ะแบบว่า
อ่า
ตอนนี้เพลงของพี่โบลิ่งเขาแบบว่าติดชาร์ตทั่วประเทศแล้วก็ยอดดาวน์โหลดเยอะมากใช่ไหมครับอยากจะมียอดดาวน์โหลดเยอะแบบนี้บ้าง
เออ
ได้พี่เป๊กเดี๋ยววันนี้จัดให้ไหนๆพี่เนี่ยยอมเสียสละเวลาอยากดาวน์โหลดเพลงคุณเป๊กผลิตโชคเนี่ยรหัสอะไรครับ
อ่ารหัสดอกกันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์ครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็กดโทรออกเป็นเพลงของเขาแล้วก็วันนี้เนี่ย
ใช่ แล้วก็ต้องกดโทรออกเลย
ใช่กดวางคงไม่ได้เพลงหรอกครับพี่
ถูกต้อง ถูกต้องพี่เป๊กพี่เป๊กแล้ววันนี้เนี่ยเพื่อนสาวของเรานะฮะพี่โบลิ่งนะครับมีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้ว
ฮะ เออ
อยากจะอวยพรอะไรพี่โบลิ่งบ้างครับ
อ๋อโอเคครับก็ เอ่อ รู้นะครับว่ากว่าจะถึงวันนี้เนี่ยก็พี่โบลิ่งก็รอคอยมานาน แล้วก็พยายามทุ่มเทกับอัลบั้มชุดนี้อย่างเต็มที่ใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับพี่โบลิ่งด้วยนะครับ ที่วันนี้ ความฝันของพี่โบลิ่งสำเร็จแล้วนะครับยังไงก็อยากให้พี่โบลิ่งตั้งใจทำงาน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสู้ๆต่อไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ครับ
เนอะ
ครับอ่าพี่โบลิ่งครับ น้องชายเรา
มีอะไรจะบอกพี่แป๊กไหมฮะ
ก็ เดี๋ยวอัลบั้มของเป๊กก็จะวางตามกันมาติดๆ
ครับ
อืม
ค่ะก็เนี่ยทั้งอัลบั้ม
ผม
Strike ของโบลิ่งแล้วก็ของเป๊กผลิตโชคเนี่ยซื้อคู่กันไปเลย
ครับ <laughs> เป็นแพ็กเกจคู่ไปเลย
เออ
เออนะครับ
แพ็กเกจคู่ไปเลย
คู่กันมาเลยฮะ
ใช
เออนะครับ
นะพี่
่
ผม
เป๊กวันนี้ขอบคุณพี่เป๊กมากนะครับ
ขอบคุณมากทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีคร
คิดถึงทุกคนครับเจอกัน
ขอบคุณ
ับ
พี่โบ
ครับสวัสดีครับครับแต่ว่าเมื่อกี้นี้ที่บอกว่า
บ๊ายบาย
featuring เขาไม่ได้ featuring กันคือมาแจมใน
ไปแจมไปแจม
เอ็ม วี เฉยๆเนียนๆใช่
ค่ะใช่
เอาแล้ว
ไหมฮะ
ใช่
แล้วอย่างนี้พี่เป๊กเนี่ยแกทำเพลงแกแกมีชวนพี่ไปแจมบ้างไหมฮะ
อืม อืม
เออไม่ไม่มีอ่ะ
อ้าวนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
พอทีตัวเองแล้วไม่ชวนเลยเพราะของชาวบ้านแล้วยาวออก
เออนะครับ
ไม่ไม่
ทีวีตลอด
แต่จริงๆอ่ะของโบอ่ะเป๊กเขาขอมาไง
เออ
ขอมาใช่ไหม
อ๋อ
เออ
เขามา
เออ
ใช่ใช่
หนุกไง
คือ
ใช่
เพื่อนกัน
เอาง่ายๆฉันก็ไม่ได้ชวนแกแต่แกเสอะมาประมาณนั้นอ่ะ
เออ อยากมาฉันอยากมาเอง
ไม่แต่ก็อยากให้มา
เออ
ครับ
แต่เราไม่อยากไปแบบว่าป่วนอัลบั้มเขา
เอาโอเคมาแก้ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเขาบอกว่าโบลิ่งอินจัดถ่ายทอดประสบการณ์รักผ่านเพลงดีกว่าทนคบกันครับ
อืม
จริงหรือเปล่าครับเป็นประสบการณ์จริงหรือเปล่าครับ
เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลเหรอครับพี่
ประสบการณ์จริงไหมคือมันไม่ใช่ตอนนี้อะแต่ว่าแต่ว่าเออเข้าใจรู้รู้สึกได้ถึงไออาการแบบเนี้ยค่ะที่
ครับ อืม
เออ
มันคิดว่าหลายคนต้องเคยเจอเคยเจอป่ะ
เคยเจอพี่ไม่เคยเจอใช่ไหม แบบบางทีมันเลิกกันดีกว่าใช่ไหม
ไอแบบ เหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเออไม่ชัดเจน
ครับ
อืม
คือเหมือนเขาจะชอบเราเขาคุยกับเราแต่แบบทำไมมันไม่ไม่ลงเอยสักทีทำไมมันไม่พัฒนาสักทีวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือไม่ทำให้มันชัดเจนสักที
ใช่แล้วแบบเฮ้ยมีคนอื่นหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ฮะ
คิดว่าต้องแบบคนเยอะมากอะต้องมีอาการเนี้ยเพราะว่าสังเกตจากคนรอบตัว
ครับ
อืม
ก่อนก่อนมีเพลงนี้นะคะสังเกตจากคนรอบตัวไออาการแบบเนี้ยมีกันตลอด
ครับ อืม คนแน่นอน
มี
เออ
อยู่แล้ว
ได้เห็นกันตลอด
เป็นธรรมดาของความรัก
เออ
แล้วอย่างนี้มันมัน
แล้วทำไม
ใช่
อึดอัดนะผมว่ามันอึดอัด
อึดอัดดิแล้วทำไม
ใช่
มากนะฮะ
พี่ถึงอินขนาดนี้พี่เคยโดนเหรอพี่โบลิ่ง
เคยโดนไหมก็ต้องเคยโดนแหละแหม
เหรอแล้วเป็นตอนประสบการณ์
ใช่ไหม
ทำไงอ่ะ
จริงพี่เนี่ยพี่เลิกหรือพี่ทนคบยังไงฮะพี่บอกหน่อยได้ไหมฮะ
ก็ทนอยู่แป๊บหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ทนไม่ไหว
ได้ได้กี่ชั่วโมงฮะได้กี่ชั่วโมง
นานกว่านั้น
อ๋อนานกว่านั้นนะฮะ
<laughs> ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมงนี่ คนตลกนะฮะ
แกบอกแล้วแกเป็นคนน่ารัก
เก็บทุกเม็ด เก็บทุกเม็ดจริงๆ
แกเป็นคนน่ารัก
เออนะ
ก็
พี่โบ
ครับแต่
ไม่ก็แบบ
ลิ่งอ่ะเป็นคนรั่ว
เออนั่นแหละ
เออ นะฮะผมก็เพิ่งรู้วันนี้เลยครับพี่
แกเป็นคนรั่วแต่เห็นขาอ่อนแกไหมเมื่อกี้นะขาอ่อนแกแหลมมากเลย
คุณตกไปเรื่องขาอ่อนตลอดเลย
นะครับแล้วเขาบอกว่ากระแสตอบรับ เพลงของพี่โบลิ่งเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยดีมากๆขึ้นชาร์ตเยอะมากๆใช่ไหมฮะ
อืม
อืมนะคะคือโบอะ
พี่
<laughs> ก็ไม่ได้ไปสืบทุกขึ้นทุกจังหวัดนะแต่ว่าโบก็ได้ยินว่าอย่างอย่างนั้นนะคะ
ครับ ฮะ
เออ
เออก็ดีใจที่แบบว่าเออเพื่อนๆต่างจังหวัดชอบค่ะอืม
ครับ อืม
อืมอืมนะครับ
กับมันโดนนะ
มาโดนไง
เพลงแบบนี้เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ขึ้นชาร์ตกรุงเทพขึ้นทุกชาร์ต
เออ เออนะครับผมนะฮะอ่ะไปข่าวต่อไปแล้วครับนิกกี้ฮะ
ครับเขาบอกว่าพี่โบลิ่งคันมือนะฮะขอโชว์ฝีมือการแต่งเพลงครั้งแรกนะครับกับเพลง Loser
ฮะ
Loser loser
Loser นี่แปลว่า
เหมือนขี้แพ้อะคนที่แพ้
แล้วทำไมพี่ถึงมา
อะไรเงี้ย
เออ
แต่งเพลงที่เกี่ยวกับความขี้แพ้ครับพี่โบลิ่ง
ก็คือมันเหมือนคือโบเป็นคนที่แบบห้าวๆนะจริงๆแล้วแล้วโบก็จะแบบ
ครับครับ เออผมเริ่มดูออกแล้วนะครับพี่
แกเป็นคนห้าเป็นคนน่ารักบอกคุณแล้วไง
<laughs> ผมเริ่มผมเริ่มดูออกแล้วครับพี่ครับ
แกน่ารัก
ก็คือเป็นเป็นคนที่แบบมีมีฟอร์มพอสมควร
ครับ
ครับนี่ขนาดพี่มีฟอร์ม
เราก็
พี่มีฟอร์มแล้วพี่โบลิ่ง
พี่มีฟอร์มมาก
ไม่หมายถึงว่าเวลาเราคบใครสักคนดิถูกว่า
โอ้ ครับ
เออเราก็จะต้องแบบมีจุดยืนของเราว่าเราจะแบบอะไรแบบ
เชิง
อ่
เรื่องแค่มี
บ้างเชิงบ้างมี
า
เชิงใช่
อ่า
เชิงมีเชิง
ทีนี้พอวันหนึ่งถ้าเกิดนึกออกป่ะวันที่เราแบบชอบใครจริงๆอ่ะ
ครับ
แล้วมันมันเสียรูปอะมันเสียทรงอ่ะมันแบบว่า
เออ
เออเชิงนั้นมันหมดไปแล้วอ่ะ
คือมันมันต้องมันไปยอมเขาหรือว่ามันมีอาการอะไรที่มันแบบมันไม่ปกติแล้วมันต้องแบบ
ครับ
เสียใจมันต้องแบบคิดถึงหรือมันแบบอะไรเงี้ยแล้วพอเขาไม่ได้ชอบเรากลับมัน
เออ
ฮะ
เหมือนมันรู้สึกเหมือนเราแพ้อะ
ครับ
เออ
เอออะไรแบบนั้นนะคะ
เนี่ยคือที่มาของเพลง Loser
ใช่ใช่ใช่แต่งเองแต่ง
แต่งเองด้วย แสดงว่า
ประสบการณ์จริงไหมฮะ
เอง
ผมว่าพี่ต้องไปแอบชอบใครสักคนแหละ
ประสบการณ์จริง ใช่ไหมฮะประสบการณ์ตรงใช่ไหมครับ
ก็เคยแต่นานแล้ว
เออเขินเขินแบบนี้นะ
แน่ ไปไปแอบชอบนี่พี่ป๊อปแคซี่บาบา
<laughs> เอ
<laughs> โอ้ยบ้าไม่ใช่เออนะครับผมก็ถือว่าเหมาะมากสำหรับคนที่รู้สึกแบบเดียวกับพี่โบลิ่ง
อโถ ค่ะ
ครับแต่มันเป็นธรรมดานะพี่นะแบบบางทีเราเคยมีจุดยืนน่ะแต่พอชอบใครมากๆเราก็ต้องยอมอยู่
เออนะฮะ
ใช
แล้วอะ
่มัน
เออ
ใช่ไหม
จะแบบมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะเออใช่ใช่
มันใจอ่อนอ่ะมันดูแบบมันเขาเรียกว่าใจอ่อนนะอย่างนี้นะ อยากที่เราแบบว่าเคยแบบใจแข็งมาตลอดอ่ะ
เออ
แบบพอ
อืม
มันก็ต้อง
ชอบไปปุ๊บยอมทุกอย่างเลยเอ
ใช่ <laughs> นั่นแหละ
อ
ยอมงอดีกว่ายอมหักอะ
เออ
ใช่ไหมแต่ถึงพาดหัว
ฮะ
ยอมงอดีกว่ายอมหัก
ข่าวข้อสุดท้าย
คุณอะไรของคุณอ่ะ
พาดหัวข่าวข้อสุดท้าย
เปรียบเทียบแบบได้เร็วมาก
พี่โบลิ่งพี่ระวังพี่ตกงานนะฮะเขาบอกว่าค่ายเพลงเดือดนะฮะทำแรกเนี่ยเดือดมากวันนี้
อ่ะ
เดือดมาก
นะฮะโบลิ่งหนีงานนะครับแอบรับจ็อบพิเศษนะฮะเป็น graphic designer
เออ
เออ
อืม
พี่หนีงานเหรอ
จริงไหมฮะ
ไม่หนีเว้ย
แต่ว่าเป็นฟรีแลนซ์แว็บเข้ามานิดนึงเออใช่ป่ะใช่ป่ะ
พี่ พี่แรทุกวันเลย
ไม่หนีเรา manage ได้ค่ะเรื่อง
ครับ
เรื่องแบบนี้มันก็คือโบอ่ะโบทำงานอื่นด้วยค่ะทำงานข้างนอกคือโบเรียนพวกดีไซน์มาโบก็
ฮะ
ฮะ
ทำแบบกราฟิกด้วยทำแบบงานข้างนอกแบบอีเวนต์อะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
อืม
มีด้วยแต่ว่าเราก็จัดเวลาให้มันโอเค
เหมาะสมเหมาะสม
พี่ๆที่ทำเวลาเขาจะได้ไม่เดือด
อ๋อแต่ว่าคือพี่ทำกราฟิกด้วยเหรอ
เออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ก็คือพวกแบบงานดีไซน์ในคอมพิวเตอร์ พวกแบบ adver พวกแบบ
มีบริษัทของพี่ด้วย
ไม่ไม่ไม่ค่ะ รับรับทำ
อ๋อเป็น
ฟรีแลนซ์ไง
ฟรีแลนซ์เหรอ
เออ
ผมก็ว่างผมก็ว่าง
เออ
ถ้าผมไม่ทำด้วย
เอาง่ายๆสอนพวกเราให้ทำให้เป็นก่อนดีกว่า
เออพี่โบเก่งมากเลยเนอะ
สอนเปิดคอมเป็นยังเปิดคอมเป็นยัง
มันเป็น shutdown ไปแล้วตอนนี้เปิด shutdown
โทรศัพท์ยังเปิดไม่เป็นเลยครับพี่ซื้อมาตอนนี้ฮะ
เป็นแล้ว
เออ
นะครับ
ก็ก็คือก็คือไม่ได้หนี
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
เป็นฟรีแลนซ์
ใช่
แล้วก็ manage ได้
ใช่
เออ
ก็เป็นสองอย่างที่โบ
ชอบชอบอะไรมากกว่าพี่ชอบร้องเพลงหรือว่ากราฟิกมากกว่า
เออชอบสองอย่างค่ะโบชอบงานออกแบบด้วยพวก art อะไรเงี้ยแล้วก็ชอบร้องเพลงด้วยค่ะอืม
ครับ แล้วอย่างนี้พวกอัลบั้มพี่โบลิ่งเนี่ยมีมีแบบพี่มาใส่กราฟิกอะไรในอัลบั้มไหมครับ
ก็อย่างหน้าปกเนี่ยหรือโปสเตอร์เนี้ยมันจะมีเนี่ยเอ่อเป็นเป็นเป็นลายเซ็นเป็นลายเซ็นโบเองค่ะใช่
ครับ นี่ อันนี้สมมุติ อืม
อันเนี้ยพี่เขาก็เห็นว่ามันสวยดี
ครับ
เออเลยก็เลยเอามาใส่เป็นแบบกราฟิกบนปกว่าเป็นแบบลายเซ็น
ก็ดูแปลก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลกไปอีก
ใช่
อีกอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
อ่าโอเคนะครับ แล้วก็อ่าให้ฝากหน่อยละกัน
ครับผม
สุดท้ายแล้วครับให้ฝากหน่อยละกันกับอัลบั้มนี้ครับสไตล์ครับฝากกับชาว OIC หน่อยฮะ
ครับ
ก็สำหรับอัลบั้ม Strike นะคะ เป็นอัลบั้มเดี่ยวเต็มๆ ครั้งแรกของโบแล้วนะคะ
ครับ
หลังจากที่แบบผ่านหลายซิงเกิลมานานนะคะก็อัลบั้มนี้เอิ่มด้วยความยาวนานของมันโบตั้งใจมากทุกๆเพลงนะคะ
อืม
แล้วก็ในอัลบั้มนี้เนี่ยมีเพลงเก่าๆของโบที่แบบทุกคนชอบด้วยมีประมาณ
อืม ครับ
เจ็ด เพลง
ครับผม
แล้วก็มีเพลงใหม่ ห้า เพลงนะคะ
อ่าก็เป็นทั้งหมด สิบสอง เพลง
ใช่ แล้วซึ่งเพลงใหม่เนี่ยแต่ละเพลงมีความหลากหลาย แล้วก็โบใส่ sound อะไรแปลกๆ เข้าไปเยอะแยะนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ลองฟังดูค่ะ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด เมษายนเนี้ยมันก็จะวางแล้วหรือว่าเอิ่มจะโหลดเลยก็ได้ถนัดโหลดก็กดดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งห้าสี่แล้วก็โทรออกค่ะ
ครับ ครับผม นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นอัลบั้มแรกนะครับในชีวิตของพี่โบลิ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็อัลบั้มนี้เนี่ยเปิดเผยตัวตน
อืม
ที่แท้จริงนะฮะของเธอมากที่สุดนะครับ
ครับแค่มาคุยกับเราวันนี้เราก็เห็นตัวจริงของเขาแล้ว
เธอน่ารักมากถูกไหมฮะวันนี้เราให้คะแนนความน่ารักเธอหน่อยนะฮะ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้เธอวางแผงแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ใครอยากดาวน์โหลดนะครับ ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งห้าสี่
ครับ
แล้วกดโทรออกนะฮะ ทุกเพลงของพี่โบลิ่งนะครับ แกจะได้มีเงินไปตัดผมทรงต่อไป
อ่านะครับผมอ่าไหนๆนะครับวันนี้เนี่ยก็มา OIC แล้วนะครับ ส่งค่าเพลงตัวเองหน่อยละกันครับ
เอาละครับพี่โบลิ่ง
ดีกว่าทนคบกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ฮะ
โอ้โห เพลงนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งเพลงที่โบสนุกกับการถ่าย เอ็ม วี มากเพราะว่าโบได้ทำลายข้าวของนะคะ
ครับ
ถ้าใครยัง
ดูพี่เก็บกดนะ
ตุ๊กตาลายแกก็หักหัวทิ้งแล้วก็ทำลายข้าวของอีกแล้ว
ดูเก็บกดมากเลยอ่ะพี่
ค่ะสนุกดีสนุกดีเพลงนี้นะคะ ใครยังไม่ได้ดูก็อยากให้ดูอีกครั้งค่ะไปเลย
ไปเลยครับผมขอบคุณครับพี่โบลิ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ